ขอบคุณนางฟ้าของตำรวจทางหลวงชุมพรนะครับ สถานีเรานะครับ วันนี้โอ้โห มาเต็มที่นะครับ วันนี้มาเต็มแล้วก็เต็มเลยครับ พร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ มอบรอยยิ้มให้กับ ผู้ใช้รถใช้ถนนวันนี้เรามีซาตานของเราด้วยนะครับโอ้โหออกไปยืนคู่เลยนะครับ ท่านจะเลือกยืนอยู่ข้างนางฟ้า หรือจะยืนฝั่งซาตานนะครับ ดูให้ดีนะครับ การขับขี่ปลอดภัยถือเป็นปัจจัยสำคัญในการเดินทางนะครับ อย่างน้อยเราต้องไม่ประมาท เราต้องไม่ปฏิบัติเพื่อให้ตามกฎหมายนะครับ เรามีเขาเรียก เขาบอกว่าสิบรถขมนะครับสิบรถขมซึ่งเป็นข้อหานะครับ เป็นความผิดหลักที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับรถเร็วนะครับย้อนสอนฝ่าฝืนสัญญาณจราจร ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ไม่มีใบขับขี่แซงในที่ขับขันขับขี่เมาสุรานะครับ ไม่สวมหมวกขับขี่ปลอดภัย และที่สำคัญคือไม่ใช้โทรศัพท์นะครับ ในขณะขับขี่นะครับ เราสามารถที่จะใช้ small talk ใช้บลูทูธได้ แต่การใช้โทรศัพท์โดยเอามาแนบกับหูนะครับก่อให้เกิดอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเราไม่
นะครับที่เดินผ่านเดินทางผ่านจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของตำรวจทางหลวงชุมพรนะครับ เราก็
ถุงผ้านะครับ วันนี้มีถุงผ้าที่จะให้พี่น้องประชาชน
พี่ๆทุกท่านครับกาแฟเอสทีนะครับ สารวัตรกล้านะครับ วันนี้มาเป็นพ่อใหญ่ครับพ่อบ้านใหญ่ ยินดีต้อนรับสารวัตรกล้านะครับสำคัญนะครับไอ้กาแฟไม่ใช่เหรอแต่คำว่าชุมพรนี่คือ เอาไปของชุมพรเองเลยเดี๋ยวต้องแนะนำก่อนพี่ชื่ออะไรครับ ผมอ่านครับ พี่เสืออยู่ไหน เขาหน่อย วันนี้เรามากันครบแล้ว รองนายกที่ไหนมอบอะไรให้ครับพี่ สวัสดีวันสงกรานต์ดอสนะ พี่ดอสนะครับนายกดอส
มาให้นะครับ ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมา ประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมของเราในวันนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็น ณจุดจุดนี้มาบริการประชาชนขอให้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเรามีความสุขคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชน เราใช้เวลานี้ไม่นานหนึ่งชั่วโมงก็คิดว่าน่าจะเต็มที่แล้วเพราะเดี๋ยวช่วง แล้วแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ช่วยกันสร้างภาพลักษณ์ดีๆ ให้กับองค์กรนะครับ แล้วก็มอบสิ่งดีๆ ให้กับคนในพื้นที่ชุมพร แล้วก็ประชาชนที่จะเดินทางผ่านชุมพรนะครับใน
เป็นจิตอาสาจราจรภายในการใช้รถใช้ถนน ในช่วงเทศกาล นะครับนมเล็กตาซอยนะครับเมื่อวานรับทราบว่าบริษัทเล็กตาซอยนะครับได้เดินทางมามอบให้ที่นี่นะครับที่อย่างนี้ก็คือจังหวัดชุมพรนะครับหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงเขาพางหรือท่าแซะนะครับ เรามีนโยบายในการดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางสู่ ภาคใต้เดินทางท่องเที่ยวนะครับ กลับภูมิลำเนา ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางถึง ภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับนี่คือเสียงจากพันตำรวจโทกล้าสมบัติพิบูลนะครับสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงสี่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับวันนี้ท่านได้มีนโยบายในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในเที่ยวให้อย่างสุขนะครับเพื่อ ความปลอดภัยทุกอย่างที่อยู่ณ ตรงนี้นะครับนี่คือ จากกรุงเทพเลย พี่มนต์พี่มนต์มารับ พี่มนต์มารับนี่ด้วยให้ใครมารับสปอนเซอร์ สำหรับหมวกนิรภัยนะครับโดยจิตอาสาจราจรเดี๋ยวให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะครับอยากให้ท่าน มีความสุขกับ ห่วงใยทุกท่านเลยครับเรา มีความมุ่งมั่นที่จะ ขอบคุณพี่ต้อนะครับขอบคุณพี่ต้อสาหร่ายนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจทีมงานตำรวจทางหลวงกันนะครับ ก็จะมาอยู่ด้วยกันตลอดครับ สำนักข่าวนะครับ ขอบคุณพี่สุรินทร์นะครับ วันนี้พี่สุรินทร์เหล่าพัฒนาเกษมนะครับก็ชุมพรฟ้าใหม่แล้วครับเป็น เดินทางไกลนะครับเดินทางไกลเนื่องจากว่าออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพื่อที่จะ ได้เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่ จะได้บอกกล่าว ในการเดินทางกันนะครับพยายามรถนะครับรถที่เดินทางจากไกลนะครับเพื่อที่ท่านสวัสดิ์ยืนอยู่นะครับจุดจุดแรกเลยครับคันต่อไปก็ค่อยๆไหลมา แล้วพอเป็นชุดให้เป็นชุดๆไปนะครับ สมบัติพิบูลสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงชุมพรนะครับท่านได้มีโครงการพี่น้องประชาชนวันนี้ก็ขอบคุณท่านจากกองนะครับ วันนี้ ค่อยๆค่อยแจกแล้วค่อยประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วเป็นชุดๆไปเลยครับรถเข้ามาเดี๋ยวจะ เอ่อเป็นการกีดขวางจราจรกันแต่วันนี้นะครับเป็นสักขีพยานในการ ดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับเดินทางท่องเที่ยวสู่ภาคใต้นะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกคนได้ครับ อนุเคราะห์กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมกล้วยหอมทองนะครับกล้วยไข่กล้วยเล็บมือนางนะครับวันนี้สนับสนุนมาจากประชาชนจิตอาสานะครับจาก บ้านพ่อไทยช้างนะครับโดยคุณพี่สุรพลนะครับทีมงาน
ดีใจหรือเปล่าได้กล้วยลูกสาวไอ้ชาย
ประชาชนจิตอาสาของพวกเรานะครับจอจอจิตอาสา ก็เราก็ส่งต่อ นะครับ หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงท่าแซะนะครับ สถานีตำรวจทางหลวงด้วยนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาทำงานกันต่อมาจากกองร้อยจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ดาวตำรวจชาญชัยมูลลักษณ์นะครับแหมเดี๋ยวไม่ได้เอ่ยชื่อจากกองวันนี้ไม่ได้แต่งเครื่องแบบแต่งชุด อนุมานนะครับ ซาตานซาตาน ไม่กล้าพูดครับสอน นะครับแต่งชุดอนุมานมา
ขับรถไม่เล่นโทรศัพท์ง่วงก็พักเหนื่อยก็พักก็จะได้เจอกับนางฟ้าได้เจอกับเทวดานะครับแต่ถ้าเกิดใครดื่มแล้วขับ ขับแล้วก็เล่นมือถือนี่ครับอีกทางหนึ่งครับ
คนนี้ครับคนนี้ครับนางฟ้านะครับขับรถสิบรถถมนะครับเราไม่ขับรถเร็วไม่ย้อนสอนไม่ฝ่าฝืนสัญญาณไม่คาดเข็มขัดนะครับแต่ที่เขาขันไม่เมานะครับนี่
ครับแต่ถ้าเกิดทำในอย่างตรงกันข้ามทำอย่างตรงอย่าง
ความสำเร็จนะครับด้วยความร่วมมือจากท่านร้อยตำรวจเอกวิมลแก้วชูนะครับท่านหัวหน้าหน่วยบริการประชาชนเว้นเว้นบ้านเรานะครับ
เดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์ให้กับครับเรามีโปรตีนเรามีผลไม้เรามีเครื่องดื่มมาแจกความสดชื่น
ครับ
นะครับให้กับพี่น้องประชาชนในการ
เราช่วยได้ครับเลนสองเลนสามถ้าไม่กีดขวางจราจรเราทำได้
นะครับวันนี้ตำรวจทางหลวงเปิดไดทูนะครับไดทูนะครับท่านที่ต้องการไข่นะครับไข่ที่อยู่ในช่องทางซ้ายสุดนะครับก็จะเข้าไปหาท่านเอาเครื่องดื่มเอาอาหารนะครับเติมความสดชื่นเติมพลังงาน
นะครับเรามีของที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงของการเดินทางนะครับก่อนจะถึงที่พักก่อนจะถึงปั๊มน้ำมันสถานีบริการนะครับก็อยากให้ท่านมีอาหารรองท้องไว้บ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะขับขี่ปลอด
ช่วงเช้าเชื่อว่าหลายท่านก็ยังไม่ได้แวะทานข้าวเช้านะครับขับแรงไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้า เจอปั๊มเจอจุดพักรถ
ก็ขอบคุณ
ช่องซ้ายสุดว่างครับช่องซ้ายสุดว่างปัดรถมาได้ปัดรถมาได้
มีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันนะครับวันพันตำรวจโทกล้าสมบัติพิบูลนะครับเรามีโครงการดีๆนะครับเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางสู่ภูมิลำเนานะครับประตูภาคใต้นะครับนี่คือหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวง เขาพางนะครับตำรวจทางหลวงท่าแซะว่าเราจากการดูแลตำรวจทางหลวงชุมพรนะครับท่านพันตำรวจโทกล้าสมบัติพิบูลนะครับวันนี้ท่านมีความห่วงใยนะครับพี่น้องประชาชนในการเดินทางสู่ภาคใต้นะครับประตูภาคใต้
ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าหางแถวจะยาวนะครับเดี๋ยวยังไง หมดล็อตนี้แล้วเราล้างถนนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าก็ยังมี
นะ เรื่องข่าวเดลินิวนะครับก็มาให้ กำลังใจกันนะครับเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจกับท่านสวัสดิ์ของเรานะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางสู่ภาคใต้ครับ
ปล่อยรถกันครับปล่อยรถก่อนระบายรถก่อนครับ ขอขอปล่อยล้างยาวๆห้านาทีครับห้านาทีเจ้าหน้าที่ออกมาก่อนพี่ชาญออกมาก่อนพี่ชาญ
อ๋อ วันนี้เราขอบคุณนะครับเทวดานางฟ้านะครับแล้วก็พญายมนะครับวันนี้เราได้รับความร่วมมือนะครับท่านสวัสดิ์
เทวดา เทวดาไหวไหมครับเทวดา เทวดาฟันออกปากแล้ว
สวัสดีครับกับผมพันตำรวจโทกล้าสมบัติพิบูลครับสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงชุมพรนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรม รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับตรงนี้อยู่ที่ตู้ หน่วยบริการตำรวจทางหลวง หน่วยบริการตำรวจทางหลวงท่าแซะนะครับอยู่ในพื้นที่ของตำรวจทางหลวงจังหวัดชุมพรนะครับก็จัดกิจกรรมก็เพื่อส่งพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับบ้านนะครับก็จะเป็นพี่น้องประชาชนที่เดินทางออกมาจากกรุงเทพมหานครนะครับเดินทางกลับสู่ภาคใต้นะครับก็มีการแจกของฝากจังหวัดชุมพรนะครับเป็นกล้วยเล็บมือนางแล้วก็มีซาลาเปาทับหลีจากทางฝั่งระนองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาแฟ เอส ที นะครับโกโก้พีโคนะครับเป็นจากผู้สนับสนุนในพื้นที่นะครับก็มาร่วมกันส่งพี่น้องประชาชนกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับสำหรับผมนะครับในฐานะของตัวแทนตำรวจทางหลวงนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนที่เดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ง่วงไม่ขับนะครับเหนื่อยก็พักนะครับที่สำคัญดื่มไม่ขับนะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยโดยความสวัสดิภาพนะครับ ก็ตำรวจทางหลวงนะครับตามสโลแกนนะครับห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทางครับขอบคุณครับ